จากสถานการณ์น้ำเน่าเสียที่ตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับล่าสุดที่ตำบลชีนเอ่อขออภัยครับตำบลชีน้ำร้ายก็จากการที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทได้ประกาศลดการระบายน้ำทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเริ่มทรงตัวลดลงเล็กน้อยถนนในหมู่บ้านตำบลชีน้ำร้อย ชีน้ำร้ายครับที่วิ่งเลียบคู่ไปกับแม่น้ำเจ้าพระยา บางเส้นเริ่มสัญจรได้บ้างแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้องเดินลุยน้ำอย่างเดียวแต่ผลกระทบที่ตามมาเนื่องจากน้ำท่วมเพราะยิ่งหลายวันน้ำก็เริ่มเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นและยังมีปลิงอีกครับ โดยชาวบ้านที่ประสบปัญหาน้ำท่วมและน้ำเน่าเสียกล่าวว่าจากที่น้ำท่วมนี้ครับเข้าออกบ้านก็ลำบากน้ำประปาก็ไม่ไหลน้ำเหม็นเน่าอยู่ในบ้านนี่ก็น้ำเน่าหมดเลยครับปลิงก็เยอะแล้วเดี๋ยวพอน้ำเน่าขังยุงก็อย่าเยอะตามมาด้วย อยากจะขอให้หน่วยงานครับช่วยด้านนายอดุลโอชาครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชีน้ำร้ายกล่าวว่าได้ประสานกับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อขอเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำที่เน่าเสีย ทั้งที่หมู่ที่สามหมู่ที่สองและหมู่ที่แปดครับที่ถูกน้ำท่วมขังมาเป็นเวลานานพร้อมให้อบต.นำ อี เอ็ม ไปฉีดเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในตำบลชีน้ำร้าย เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นครับ